ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมจะมี interesting case มานะครับ ก็ก่อนอื่นวันนี้ก็ อย่างแรกเลยผมต้องขออนุญาตขอบคุณคนไข้ท่านนี้ก่อนเลย ว่าอุตส่าห์อนุญาตให้เราได้มาแชร์เป็น interesting case นะครับ ก็หลายท่านถามมาเยอะมาก วันนี้ interesting interesting case ของเราหรือเคสที่น่าสนใจเนี่ย คนไข้อายุ เจ็ดสิบ มีผมน้อยบางเยอะ เราใช้เทคนิคไหนในการทำการรักษา ก็เคสนี้มาหาเราครั้งแรกนะฮะ เป็นคนไข้มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็นี่คือผมด้านหลังที่คนไข้เหลืออยู่นะฮะ ด้วยการที่คนไข้ผมด้านหลังเนี่ยเหลืออยู่ เหลืออยู่น้อยมาก แล้วก็บางมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีข้อจำกัดคือการปลูกย้ายเซลล์รากผมเนี่ย คือเราต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดด้านหลังนะ พอเราออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ที่เราจะต้องทำให้เกิดมากที่สุดเนี่ยคือเกิดผลลัพธ์มากที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผนคนไข้ก่อนว่าเคสเนี้ยผมด้านหลังเหลือแค่เนี้ย แล้วผมด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมตามให้ดูนะ ด้านหน้าเนี่ยมีผมเล็กๆอยู่แล้วบาง เคสเนี้ยผมก็เลยคุยกับคนไข้ว่าเราใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเรามาเสริมด้านหน้าให้แน่นเลย ส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าหลังจากทำผ่านไปแล้วครั้งแรกเนี่ยเรากระตุ้นได้โดยการใช้ตัว nano fat ก่อน ถ้าใช้เต็มเต็มแพ็คเต็มแพ็คเลยเนี่ยฮะด้านหน้าแบบนี้ด้านบนแบบนี้นะเราต้องใช้ประมาณ เจ็ดพัน กราฟ ซึ่งด้านหลังไม่พอแน่นอน คนไข้บอกว่าหมอแล้วคนไข้อายุผมเนี่ยเจ็ดสิบปีเนี่ยผมจะขึ้นไหม ถ้าร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว ผมดูแล้วว่าเซลล์รากผมแข็งแรงเนี่ย ผมรับปากว่าผมทำได้นะฮะแล้วก็เคสนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราก็เปิดผลงานให้ดูว่าเราทำได้ดีที่สุดเนี่ยคือการย้ายผมด้านหลังมาใส่ด้านหน้าแล้วให้ดูแน่น และส่วนด้านหลังเนี่ยเราใช้ตัว Nano Fat เพื่อทำให้ผมด้านหลังเนี่ยหนาขึ้นมา นี่คือด้านหลังที่เราใช้ตัว Nano Fat นะฮะ ก็ผมคุยกับคนไข้แล้วว่าเราทำให้ดีขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง โดยที่คนไข้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทานยาเลย แต่ใช้ตัวไขมัน ถามบอกไขมันไปทำอะไร ไปทำให้เลือดมาเลี้ยงที่หนังศีรษะมากขึ้น ข้อดีคือคนไข้มาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ต้องทำบ่อย ทำเสร็จแล้วเนี่ยหกเดือน รอดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะ long lasting มากกว่าหนึ่งปี ก็ทำ search ได้ผมพูดไปในงาน Nano Fat แล้วว่ามีหลายมีหลายที่ทำไม่ใช่ผมทำที่เดียว แล้วก็งานวิจัย Nano Fat ที่ผมไปร่วมประชุม ผมก็จะเสนอเคสที่เป็น interesting case เกี่ยวกับว่าการทำการปลูกย้ายเซลล์รากรากผมโดยการ combination เทคนิคร่วมกันระหว่างการปลูกผมและใช้ตัว Nano Fat ส่วนด้านหน้าเนี่ยผมเอามาให้ดูว่านี่สุดท้ายเนี่ยเราจัดจัดแต่งว่าจากด้านหน้าที่หมดหวังเลย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะเคสนี้ แต่ผมย้ำนะฮะว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะประสบความสำเร็จและให้พอใจได้ เพราะว่าการปลูกผมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะการันตีความพึงพอใจได้ นี่ผมย้ำเลยนะฮะและ ท่อนที่สำคัญที่สุดความต้องการของคนไข้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่เราเนี่ยมีอยากให้เกิดผลลัพธ์ ที่ดีที่สุด ด้วยทรัพยากรที่ท่านเนี่ย มีอยู่อย่างจำกัดคือผมด้านหลัง เพราะหลายท่านผมย้ำนะฮะเข้าใจผิดคิดว่าย้ายมาแล้ว ห้าพัน กราฟ หมื่น กราฟผมขึ้นใหม่ไม่ขึ้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยน้อยมาก ก็ฝากไว้นะครับเป็นกรณีศึกษานะครับว่าสำหรับท่านที่ donor area น้อย อายุเยอะแล้วจะสิ้นหวังเนี่ยสุดท้ายเรามาจัดสรรทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้เกิดผลลัพธ์ได้ดีที่สุดครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับทางผู้ติดตาม ก็ขอบคุณมากนะครับผม